สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกันกับนายเออเมซอนนะครับผม วันนี้มีรายการสวยๆนะครับ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมกันครับผม นี่เลย นะครับสองรุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นนิยมในขณะนี้นะครับ เดือนตุลานะครับ นะครับ เดือนตุลานะครับ ของปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะนะครับ นี่เป็นช่วงต้นเดือนตุลานะครับ นี่ สองรายการนี้เลยครับ เลทพันล้านครับรุ่นสองนะครับนี่เนื้อเงินนะครับและก็เลทพันล้านเอ้ยไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นรวยพญาไก่นะครับนี่เป็นเนื้อทองทิพย์ซาตินครับสวยมากสวยเด้งมากๆครับนี่วันนี้ผมจะมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับ ประมาณนี้เลยครับนี่รายการที่หนึ่งนะนี่เพิ่งแกะซีนออกมาเลยนะครับนี่ รายการที่หนึ่งนะครับเออชัดเจนนะนี่เนื้อเงินเขาจะตอก ด้านนี้นะครับนี่เนื้อเงินเขาจะตอกด้านนี้โอ้โหถ้าเป็นหนึ่งหกแปดนะครับสุดยอดนะครับนี่เนื้อเงินนะครับเงินแท้บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฮ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ พูดไม่ได้พูดไม่ได้บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้บอกว่าเงินเงินบริสุทธิ์แล้วกันนะครับเพราะว่าไม่รู้เขา ผู้สร้างเขาใส่มาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับผมอ่านี่ครับโอ้โห สุดจัดครับ สุดจัดมากๆครับรายการนี้ นะครับอือใครตามหาอยู่นะครับบอกเลยว่าสุดมากๆนะครับรายการนี้นะครับนี่แล้วก็เป็นรายการนี้ก็เป็นนะครับสวยไม่แพ้กันเหมือนเหมือนกันนะครับรวยพญาไก่นะครับนี่ รวยพญาไก่นะครับและที่คลาสสิกนะครับนี่ด้านหลัง นะครับมาดูเลขโค้ดกัน นะครับนี่เลขโค้ดสี่ห้าครับเลขเรียงอีกนะครับ เลขโค้ดสี่ห้าเลขเรียงครับทุกคน โอ้โหสุดจัดครับจะสวยไปไหนครับทั้งสองรายการนี้นะครับ นะครับคลาสสิกมากนะครับบอกเลยว่าเลทรุ่นรวยพญาไก่เนี่ย น่าสะสมบูชามากนะครับแล้วก็ พันล้านนะครับรุ่นสองนะครับชื่อชั้นเนี่ยไม่เป็นรองใครเลยนะครับเพราะว่ารุ่นหนึ่งนี่โห ราคาทะยานไปถึงลุ้นละพันกว่าบาทเลยนะครับราคาเปิดลุ้นนี่ไปถึงลุ้นละพันกว่าบาทเลยนะครับไม่น่าเชื่อนะครับ นะครับอันนี้เป็นรุ่นสองนะครับ รุ่นสองลักษณะเป็นลักษณะของหน้ากากอาร์มครับนี่เป็นด้านหน้าโล่นะตาโล่นะครับเออนะครับดูไก่ครับ ไก่ก็จะเป็นลักษณะนี้ลายอักขระยันต์นะครับสองสองข้างนะครับนี่ นี่เป็นเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินแท้ๆนะครับ นี่ครับเนื้อเงินแท้ๆนะครับ นี่ครับจะตอก ตอกกันเก๊นะครับนี่ที่ตัวนี้ด้วยนะครับนี่ตัวตัวข้อนะครับ ตอกว่าอะไรเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูขอชมหน่อยจะได้เก็บเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับ เก้าสองห้า เขาตีว่าเก้าสองห้าผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าคืออะไร นะครับพี่ๆท่านใดเข้ามาดูมาชมแล้วมีความรู้ตรงนี้ก็ ลอง อ่าให้ความรู้นะครับกับพี่ๆที่เข้ามาร่วมชมด้วยก็ได้นะครับนี่จะเป็นลักษณะสายแบบนี้นะไม่ใช่สายเชื่อมนะครับนี่ สามารถบิดตัดต่อข้อได้เลยครับ นะครับ นี่ครับลักษณะแบบนี้เลยนะฮะโอ้โหสวยๆเด้งๆเลยครับ สุดยอดครับสองรายการนี้นะครับ สวยมากๆนะครับ โอเคนะครับแล้วสำหรับพี่ๆท่านใดเพื่อนๆท่านใดนะครับสนใจนะครับรายการนี้อยู่นะครับกำลังกำลังมองกำลังอยากได้นะครับแล้วหาอื่นไม่ได้แล้วนะครับผมเหลือเรือพญาไก่นะไม่กี่ลุ้มแล้วก็พันล้านก็ยังมีอยู่นะครับพันล้านยังมีอยู่นะครับพี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะก็ลองทักเข้ามาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเล่นกับผมนะครับไม่มีกั๊กอยู่แล้วนะครับขอเชิญชวนพี่ๆด้วยแล้วกันนะครับสามารถติดต่อ ได้หลายช่องทางนะครับทั้งเป็น Facebook นะครับทั้ง ไลน์ นะครับโทรมาก็ได้นะครับแล้วแต่พี่ๆที่สะดวกนะครับเพราะว่ามีพี่บางท่านที่ไม่เล่นเฟซก็มีนะครับถ้าเกิดเลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้นะครับถ้าสนใจก็ลองสอบถามได้นะครับอ่ะแล้ววันนี้นะครับก็ผมก็ขอลากันไปนะครับ นะครับพร้อมกับความสวยงามของเลสสองเส้นนี้แล้วกันนะครับก็ขอลากันไปพร้อมกับความสวยงามของเลสสองเส้นนี้นะครับเออนะครับสวยงามมากนะครับจัดไป นะครับ อ่ะโอเคนะครับ งั้นผมขอลาไปก่อนฝากพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะครับท่านใดที่เข้ามาดูไลฟ์นี้ดูคลิปนี้นะครับแล้วถูกอกถูกใจนะครับฝากพี่ๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดอะไรก็ได้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับได้มีกำลังใจทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นายเอเมซอนสวัสดีครับสวัสดีครับ